ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณพรหมินทร์ ชราเขตนะฮะก็จะเป็น Product Specialist ของทาง Canon นะครับคุณพรหมินทร์ครับเจ้า เจ็ดสิบ ดี นะฮะตัวนี้เองเนี่ยผมได้ลองเล่นดูแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นกล้องที่โฟกัสเร็วมากนะฮะชอบความเร็วในการโฟกัสก็จริงๆนอกจากความเร็วในการโฟกัสแล้วเนี่ยมันมีฟีเจอร์อะไรอีกบ้างไหมฮะ
ครับ จริงๆต้องต้องต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าจริงๆเจ็ดสิบ
ครับ
ดี เนี่ยมันเป็นกล้องในระดับกลางของ Canon
ครับ
นะครับถ้าเกิดแฟนๆ Canon คงทราบว่าระดับเลขสองตัวเนี่ยก็จะเป็นกล้องเป็นกล้องซีรีส์ที่เป็นกล้องกลาง
ใช่เพราะว่าเขาไล่มาตั้งแต่สิบยี่สิบนะฮะ
อ่าสิบ ดียี่สิบ ดี จนกระทั่งมาถึงเจ็ดสิบ
ครับผม
ดี นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว
ครับ
เจ็ดสิบ ดี เนี่ยเป็นกล้องที่เป็นซีรีส์เลขสองหลักหลักตัวแรกของ Canon ที่ใส่ฟังก์ชันมาให้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจุดโฟกัส
ครับผม ฮะ
ที่มากถึง สิบเก้า จุด
ครับ
นะครับเหมือนกับ เจ็ด ดี เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่
frame rate ที่ได้ เจ็ด เฟรมต่อวินาที
ครับก็ต้องบอกว่า frame rate ตัวนี้นี่แซง
นะครับหรือแม้
หก ดี ขึ้นไปอีก
ใช่ใช่ก็จะบอกว่าจริงๆเนี่ยตัว
ฮะ
เจ็ดสิบ ดี มันจะเป็นกล้องซีรีส์เนี้ยมันจะเป็นกล้องที่เน้นเรื่องของความเร็วแล้วก็ response อยู่แล้ว แล้วก็
ครับ
ต้องบอกเลยว่า เจ็ดสิบ ดี เนี่ยเป็นกล้องที่ทำออกมาได้เรียกว่าเร็วที่สุดตั้งแต่ Canon เคยทำกล้องที่เป็นเลขสองตัวออกมานะครับรวมไปถึงฟังก์ชันช่วยเหลืออย่างอื่นเช่น
อืมครับผม
Wi-Fi
อ่าครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มีแอบลองเล่นเหมือนกัน Wi-Fi คือ
นะครับ ครับ
Wi-Fi เนี่ยนอกจากที่ว่าโอนถ่ายภาพจากกล้องเข้ามือถือได้แล้ว
อืม
นะฮะเห็นบอกว่า เจ็ดสิบ ดี เนี่ยมีฟีเจอร์คือกล้องกับกล้องคุยกันเองได้
จริงๆจริงๆไอ้กล้องกับกล้องเนี่ย
ครับ
ที่เป็น Wi-Fi ของ Canon มีทุกตัวเลยครับคุณใหญ่แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมี
ครับผม
หก ดี แค่ตัวเดียว
อ้าว
อาจจะโดดเดี่ยวไปหน่อยไม่มีเพื่อนเลย
โดดเดี่ยวไปไหนไม่มีใครคุยด้วย
เออ แต่ทีนี้คือเราเริ่มเห็นแล้วว่าพอกล้อง
ครับ
เจ็ดสิบ ดี ออกมา ก็ใส่ฟังก์ชันที่เป็น Wi-Fi นี้ออกมาเหมือนกัน
ครับผม
นั่นหมายความว่านอกจากที่มันสามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟน connect กับตัวกล้องเพื่อสั่ง
ฮะ
shoot สั่งดาวน์โหลดภาพจากกล้องมาที่สมาร์ทโฟนแล้วเนี่ย
ครับผม
มันยังสามารถที่จะสามารถโอนภาพจากกล้องไปกล้องได้ด้วย นั่นหมายความว่าอนาคตเนี่ยกลุ่มลูกค้าของ
อืม
หก ดี กลุ่มลูกค้าของ เจ็ดสิบ ดี ที่เป็นเพื่อนฝูงกันเป็นญาติพี่น้องกันเนี่ย
ครับ ฮะ
สมมติมีภาพที่อยากจะแชร์กันเนี่ยเขาสามารถที่จะส่งจากกล้องมาที่กล้องได้โดยตรงเลย
ใช่เพราะว่าผมเคยเจอปัญหานะครับเวลาที่เราไปถ่ายภาพบางครั้งเนี่ยเพื่อนถ่ายภาพเรามาเราอยากได้ภาพ
ครับ อ่า
กลับมาไม่ได้อะนะฮะจะขโมยการ์ดเขากลับมาก็
อ่าอ่าอ่า บางทีกลับมาก็ลืมลืมส่งให้นะ
ใช่ครับผม
ตรงนี้เราสามารถที่จะส่งภาพจากกล้องมาที่กล้องได้เลย
ฮะ ครับผมนะฮะแล้วก็นอกจากตรงนี้เนี่ยระบบ Wi-Fi นะฮะสิ่งที่ได้ลองเล่นก็คือมันสามารถที่จะนอกจากจะสั่งถ่ายภาพนะฮะมันสามารถที่จะ control ตัวกล้องได้ด้วย
อ่าใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็ที่ดีที่สุดของของการ
ครับ
control ตัวกล้องของไอตัว Wi-Fi ของ Canon ก็คือว่า
ครับ
มันไม่ใช่แค่ชัตเตอร์
ครับผม
มันรวมไปถึงจุดโฟกัส สั่งโฟกัสรวมกระทั่งไปถึง control ให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยน shutter speed เปลี่ยนรูรับแสง
อืม
เปลี่ยน ไอเอส
ฮะ
โอ ได้ด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยเราแค่เอาวางกล้องเอาไว้นะฮะแล้วเราก็กลับมานั่งอาจจะจิบกาแฟ
อ่าฮะ รออยู่ในรถเลยครับ
นะครับ เราอยู่ในรถแล้วก็อยากจะเปลี่ยนรูรับแสงถ่ายออกมาแล้วนะฮะ
control จากตัว
control ตัวจากตัวมือถือ
มือถือหรือแท็บเล็ตได้เลย
ได้หมดเลยนะฮะก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่เต็มระบบจริงๆ เพราะว่าไฟ Wi-Fi เนี่ยมัน
ครับ
ปกติกล้องทั่วไปก็จะได้แค่ Copy นะฮะดูดไฟล์ออกมาแค่นั้นเองนะครับครับแล้วก็
อ่าครับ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 
ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะด้วยความที่ว่ามันเป็นเลขสองหลักนะครับคุณพรหมินทร์คิดว่า position ของผู้ใช้
เอ่อ
นะฮะ
มันมองได้ มันจริงๆ positioning ของของ target user ของกล้องสองหลักของ Canon ของตัว เจ็ดสิบ ดี นี่เองนะครับ เรามองว่า
ครับ
ด้วย performance ที่มันดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราเล่ากันไปเมื่อกี้นะฮะ
ฮะ
จุดโฟกัสที่มีมากถึงสิบเก้าจุด เรื่องของ frame rate เรื่องของอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับผม
มันสามารถไปตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าที่เป็นมืออาชีพได้เลย
อืม
มันสามารถก็คือมันหมายความว่ามันสามารถที่จะทำตัวเป็นกล้องสำรอง
ครับ
ของลูกค้าที่เป็นมืออาชีพได้อย่าง
ก็เรียกว่าตั้งแต่
สบายๆใช่
Amateur นะฮะ Serious Amateur ไปถึง
ครับ
Photographer นะครับ
ที่เป็นที่เป็นช่างภาพจริงจังเลย รวมไปถึงกระทั่งกลุ่มลูกค้าที่เป็น
ใช่ครับผม
consumer ที่อาจจะเป็นมือสมัครเล่นที่อาจจะไม่ได้ถ่ายภาพเป็นอาชีพจริงๆเนี่ย
อ่า ครับ
ฟังก์ชันหลายๆอย่างมันก็ช่วยให้การถ่ายภาพของคุณสนุกขึ้น
ครับผมนะฮะ
Wi-Fi
ฮะ
เอช ดี อาร์ ถ่ายภาพซ้อนหรือแม้กระทั่งพวกเอฟเฟกต์ต่างๆมันก็จะทำให้ให้ให้อ่าก็ entertain การถ่ายภาพของเราได้
ใช่ครับผม อืมก็ใส่มาให้ครบเหมือนกันนะฮะแล้วก็เรื่องของ dual focus นะเป็น dual pixel ใช่ไหมฮะ dual pixel เองเนี่ยผมว่า
อ่าครับ
คือที่คุณพรหมินทร์บอกว่า consumer ก็ใช้งานได้นะฮะเพราะฟีเจอร์นี้เองเนี่ยฟังดูทีแรกเหมือนกับเป็นฟีเจอร์ที่ให้ professional ใช้
ครับ
นะฮะสำหรับ cinematographer นะครับแต่ว่า
ครับ
consumer ใช้เวลาที่ consumer ใช้ส่วนใหญ่จะชอบถ่าย live view
ต้องใช่ ต้องบอกก่อนคุณใหญ่ว่าอย่างนี้เอ่อฟังก์ชันที่เป็นไอ้
นะฮะ ครับ
Dual Pixel ซี มอส เอ เอฟ เนี่ยนะครับเรียกว่า Canon ทำเป็นเจ้าแรกหมายถึงว่าทุกทุกเวลาเราเปิด
ครับผม ฮะ
Live View ขึ้นมาเนี่ยเป็น Phase Detection หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ความแม่นยำในการหาโฟกัสเนี่ยมันจะมันจะมันจะดีมากๆ
ใช่มันมัน
แทบไม่มีโอกาสผิดพลาดเลย ทีนี้
แม่นยำมากๆครับ
ปัญหาของของของคนที่ใช้ที่เป็น consumer ทั่วไปเมื่อก่อน เวลาเปิด Live View ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
บางทีจะเจอปัญหาที่ว่าโฟกัสมันตืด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 กว่าจะเข้ากว่าจะอะไร
ใช่กว่าที่มันจะจับมันจะอึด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  นะฮะครับ
เสียเวลา หรือแม้กระทั่งบางทีเราถ่ายเป็นวิดีโอมา เราซื้อกล้องมาตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็น
ครับ
ดี เอส แอล อาร์ เนี่ย
อ่านะฮะวิดีโอ high-def ด้วย
ผมเป็นพ่อบ้าน ผมอยากถ่ายวิดีโอลูกผมเนี่ย
ครับ
แต่บางทีด้วยความที่เราไม่มี skill เราไม่ได้มีความชำนาญเหมือนกับมืออาชีพ
ใช่ครับผม
บางทีถ่ายมาชัดครึ่งหนึ่งไม่ชัดครึ่งหนึ่งหรือบางทีก็
ครับ
jerk ไป jerk มาจนดูแล้วมันไม่สบาย
ใช่ คือมันมีคำพูดอยู่ที่ว่าบอกว่าถ้าคุณใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ถ่ายวิดีโอเนี่ย manual focus เท่านั้น
ใช่ใช่
แต่ณวันนี้เนี่ยนะฮะผมว่า
ถูกต้องครับ อันเนี้ยเทคโนโลยีตรงเนี้ยมันจะเข้ามาเปลี่ยน
ใช่คือ
ฉีกคำพูดเมื่อกี้ทิ้งไปเลย
คำพูดนี้เนี่ยทิ้งไปได้แล้วนะฮะถ้าเป็น
ครับครับ
EOS เจ็ดสิบ ดี เนี่ยถ่ายวิดีโอก็ auto focus ได้เหมือนกัน เร็วด้วย
auto focus auto focus ได้แล้วก็เรียกว่าเร็วแล้วก็แม่นยำด้วย
ครับผม
นะครับ
ฮะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันของ EOS เจ็ดสิบ ดี นะฮะแล้วก็แนะนำว่าลองดูครับลองไปจับกล้อง EOS เจ็ดสิบ ดี ด้วยตัวคุณเองแล้วดูว่าคุณชอบเจ้ากล้อง EOS เจ็ดสิบ ดี มากน้อยแค่ไหนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Oh, the sky's gray on this work day. You're just playing along just to see the day through. You're lonely and blue. Writings on the window, there's a deep longing sigh. You're far off in thoughts, your heart's grown all cold down. Ba-ba-da-dum, ba-ba-da-da-dum. It would be fun if you could sing a song. Let it rain.